สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำ แอร์ครับที่ เป็นปัญหานะครับที่เราพบเจอนะครับผม จะมีอาการวูบวาบวูบวาบเหมือน คลื่นลมทะเลซัดชายฝั่งนะครับผม แล้วเรา จะรู้ว่าอาการมันเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอาการก่อนนะครับผม นะครับเสียงมันจะวูบวาบวูบวาบ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมยี่ห้อ Gree อินเวอร์เตอร์ 18,000 BTU นะครับ จริงๆแล้วมันต้องเงียบนะครับเวลาเรานอน อาการแบบนี้ทำให้เรา สะดุ้งตื่นครับนอนไม่ค่อยหลับนะครับผม แต่เสียงมันจะมาวูบวาบวูบวาบตลอดเลยนะครับผม นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยว เราจะมา แก้สาเหตุกันนะครับผม ทีแรกผมก็ ไม่รู้นะครับผมเคยเจอมาครั้งแรกนะ แล้วเราให้ช่างมา ตรวจสอบนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู ว่า แก้แล้วอาการจะหายวูบวาบวูบวาบหรือเปล่านะครับผม
ครับผมมันจะมีเสียงวูบวาบวูบวาบนะครับ อาจจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ครับแต่มี เสียงวูบวาบวูบวาบเป็นบางช่วงครับเหมือนคลื่นลมทะเลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ให้ช่าง เช็คดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับหลังจากที่ช่างตรวจสอบแล้วครับพบว่า เริ่มมีฝุ่นเกาะตามแผงนะครับ และช่างก็ทำการ รื้อออกมาเพื่อที่จะล้าง พวกฝุ่นนะฮะ ตามแผงตามใบพัดลมของคอยเย็นนะครับผม ตอนนี้ช่างก็เริ่มทำการ ฉีดน้ำล้างครับผม ก็เดี๋ยวล้างเสร็จ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีครับผมว่า อาการจะหายหรือเปล่านะครับผม ก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็ไม่ค่อย มี คราบสกปรกมากนักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าเบื้องต้นช่างบอกว่า ตัว ลมมันจะดูดเข้าจากด้านบนของ แผง นะครับผมแล้วก็เป่าออกมาจากทางด้านล่างครับผม อันนี้ก็เริ่ม ล้าง นี่เพราะว่าดูจากน้ำครับก็ ดำๆนิดนึงนะครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่ ครับหลังจากที่ช่างล้างเสร็จก็เริ่มประกอบ กลับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา เปิดทดสอบดูนะครับผมว่า อาการจะหายเป็น ปลิดทิ้งเป็นปกติหรือเปล่านะครับผม หลังจาก ประกอบเสร็จนะเราก็เริ่มเปิด ทดสอบดูครับผม ลมก็ เริ่มนิ่งครับออก smooth สม่ำเสมอดีนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม
เสียงเงียบ เลยครับผมเงียบนิ่งเลยนะครับ สรุปว่าอาการก็คือ เริ่มสกปรกครับฟิลเตอร์ข้างหน้าฝุ่นเริ่มเกาะเยอะ แล้วก็เกิดการ เหมือนจะเริ่ม ตันนะครับผม ตัวฟิลเตอร์ก็ฝุ่นเยอะแล้วก็ลงมาที่ใบพัดตัวคอยล์เย็นนะครับผม ฝุ่นเกาะเยอะ ก็อาการก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอแชร์นะครับผมสำหรับผู้ที่เจออาการแบบนี้นะครับผม เบื้องต้นก็คือ แอร์เริ่มสกปรก เริ่มใกล้ที่จะตันแล้วนะครับผม อาการลมก็จะเข้าวูบวาบวูบวาบนะครับผม ก็โอเคครับคลิปนี้ขอพอไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับผม